รถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นมีรุ่นไหนน่าเล่นแบบสุดๆบ้างไปดูกัน
เปิดสนามที่ไม่ได้การขาย แต่ให้คุณประมูลรถในราคาที่คุณเป็นคนเริ่มเอง ครั้งแรกกับปรากฏการณ์ใหม่ การซื้อรถยนต์มือสองที่สยามอินเตอร์การประมูล เปิดลานใหม่ ลานกาญจนาภิเษกลานใหม่ ลานใหญ่ ที่จอดรถกว้าง พร้อมประมูลรถยนต์มือสองกว่า สองร้อย คัน รถยนต์คุณภาพ ราคาจับต้องได้ พบกันวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ที่ลานประมูลกาญจนาภิเษกกรุงเทพ เริ่มประมูลเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ลงทะเบียนหน้างานได้ทันที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สยามอินเตอร์การประมูล ให้คุณเป็นเจ้าของรถได้ง่ายกว่าที่คิด ราคานี้คุณคือคนตัดสินราคา
สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถเก๋งราคาหลักหมื่นน่าเล่นนะครับ มีหลายรุ่นนะครับณปัจจุบันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีรุ่นไหนน่าเล่นบ้างไปดูกันนะฮะ เริ่มต้นจากที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Vios เห็บหมา หรือว่า Vios ปีประมาณปี สองพันแปด นะครับ ไล่ไปจนถึงปีประมาณ สองพันสิบ ราคาประมาณนี้นะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีหลายคันราคาลงมาหลักหมื่นให้เราได้เห็นแล้วนะครับ มีบางคันนะ แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับ แต่รุ่นนี้กันซิ่งบอกงี้แล้วกัน ถ้าอยากได้สวยๆก็ต้องมีหลักแสนนิดๆนะครับ ได้คันที่สวยเลยนะครับ แต่ใครที่งบไม่ถึงนะครับ ราคาประมาณสัก แปดหมื่น กว่าบาท หรือประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าบาทเนี่ย หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ทางด้านของ Toyota Vios โฉมนี้นะฮะ เครื่องนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับ เป็น หนึ่ง เอ็น แซด อะไหล่เพียบเลยนะครับ และเครื่องนี่ขับดีจริงๆนะฮะ ค่อนข้างจะทนแบบมากๆ ภายนอกภายในถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ชื่อเขาอาจจะแปลกสักนิดหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาไปเหมือนเห็บหมาตรงไหนนะฮะ แต่ชื่อเล่นค่อนข้างจะน่ากลัว แต่รถจริงค่อนข้างจะเท่แบบมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมากันนะครับ รุ่นถัดมานะครับก็คือ Honda Jazz Jazz ประมาณปี สองพันสี่ จนถึงประมาณปี สองพันเจ็ด นะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เขาจะมี สอง ตัวหลักๆนะครับ แต่รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับเริ่มต้นจากปี สองพันสี่ นะฮะ ตัว สองพันสี่ ถึง สองพันห้า เนี่ยก็จะเป็น Jazz ตัวแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปี สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นตัว Minor Change นะครับ หรือหลายท่านอาจจะเรียก VTEC ก็ได้ เรียกไฟท้ายทับทิมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่รูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสเปคค่อนข้างจะแตกต่างกัน เพราะว่าปี สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง VTEC ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ แต่กระซิ่งแนะนำนะ ถ้าว่าราคาเนี่ยไม่เกินแสนนะครับ รูปร่างหน้าตาเท่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การใช้การขับต่างๆเนี่ยโอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่อายุอานามอาจจะเยอะสักนิดหนึ่ง ปีอาจจะเก่าสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไปเลือกคันที่พร้อมที่สุดดีที่สุดเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วเนี่ยได้ซ่อมนะฮะกระซิ่งไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าปีเนี่ยค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ นี่มาดูรุ่นถัดมานะครับ ราคาไม่เกินแสน รถเก๋งราคาไม่เกินแสนรุ่นถัดมาก็คือ Mazda สอง Elegant นะครับปีประมาณปี สองพันสิบ จนถึงประมาณสัก สองพันสิบเอ็ด นะครับทางด้านของ Mazda สอง เนี่ยรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับจริงๆเขาจะมี สอง ตัวถัง อีกตัวถังหนึ่งนะครับเรียกว่าตัวซีดานนะครับจะมี สี่ ประตูนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแฮชแบ็กนะครับมี ห้า ประตูนะครับก็จะดูสั้นๆกว่านะครับจริงๆ Mazda สอง ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น Elegant ทั้งหมดนะครับแต่กระซิ่งขออนุญาตเรียกให้ติดปากไปเลยแล้วกันนะครับว่า Elegant ทั้งหมดเลยนะครับค่อนข้างจะขับดีมากๆปีก็ถือว่าใหม่น่าดูเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับราคาประมาณแสนกว่าบาทณปัจจุบันเนี่ยมีให้เห็นหลายคันหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาที่สวยนะเอาให้ชัวร์เนี่ยก็แนะนำว่าประมาณสักแสนต้นๆนะครับจะได้ Mazda สอง Elegant แบบดีๆไปขับได้เลยนะครับรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Nissan March นะครับ Nissan March โฉมแรกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากได้รถ Eco Car ราคาไม่แพงนะครับตอนนี้ Nissan March เนี่ยราคาต่ำกว่าแสนมีให้เห็นทั่วไปแล้วนะครับถือว่าเป็นรถ Eco Car รถ Eco Car หมายความว่าเป็นรถที่มีเครื่องขนาดไม่ใหญ่นะครับประหยัดน้ำมันขั้นสุดเลยนะครับยุคก่อนสมัยก่อนขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับถ้าเกิดประมาณสักปี สองพันสิบ เนี่ยยุคนั้นนะฮะรถเก๋งจะนิยมใช้เครื่องใหญ่กันนะครับเอาแบบเล็กที่สุดนะฮะก็เป็น Vios นะครับก็เครื่องตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านของ Eco Car เนี่ยก็อยู่ประมาณสักเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับซึ่งต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับและ Nissan March เนี่ยถือว่าเป็นรถ Eco Car รุ่นแรกของไทยนะครับราคาประมาณต่ำกว่าแสนเนี่ยมีให้เห็นทั่วไปแล้วนะครับแต่ถ้าอยากได้ที่สวยนะก็ขยับขึ้นไปแสนต้นๆจะได้รุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆสภาพพร้อมๆนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับถือว่าราคาไม่แรงแล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพที่ได้นะครับ Nissan March กันซิ่งแนะนำเลยเดี๋ยวมาดูรุ่นถัดมากันนะครับรุ่นถัดมาก็คือ Toyota Yaris ปีประมาณปี สองพันเจ็ด ปี สองพันแปด นะครับ Toyota Yaris โฉมประมาณนี้นะครับต่ำกว่าแสนเนี่ยมีให้เห็นทั่วไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น ห้า ประตูนะครับ Yaris โดยสมัยก่อนนะครับอายุอานามเยอะสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าจุดเด่นของ Yaris รุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของความทนนั่นเองนะครับภายนอกภายในเนี่ยถือว่าได้ครบแทบทุกอย่างเลยนะครับราคาต่ำกว่าแสนเนี่ยซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับแต่ก็มีบางคันนะฮะที่สวยๆเนี่ยก็ต้องมีแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากได้ต่ำกว่าแสนตอนนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับอยู่ที่ลานประมูลนี่ยิ่งมีเยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับสยามอินเตอร์การประมูลดีมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Honda City แซด เอ็กซ์ นะครับ Honda City แซด เอ็กซ์ ปีประมาณปี สองพันหก ถึงปีประมาณ สองพันแปด นะครับอ่า Honda City นะฮะตัวที่เป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับจริงๆเขาจะไล่ตั้งแต่ปี สองพันสาม จนถึงประมาณปี สองพันแปด นะครับใช้แพลตฟอร์มเดียวกันแต่หน้าตาเขาจะต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวปีประมาณ สองพันสาม จนถึง สองพันห้า นะครับตัวนั้นจะเรียกว่าแมงสาบนะครับก็จะป้อมๆหน่อยนะครับแต่กาลซิ่งแนะนำว่าเล่น แซด เอ็กซ์ ไปเลยดีกว่านะครับ แซด เอ็กซ์ ก็อยู่ประมาณปี สองพันหก ถึง สองพันแปด นะครับอ่า Honda City โฉมที่เป็น แซด เอ็กซ์ นะครับก็จะดู บางๆกว่าดูแหลมๆกว่าว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับณปัจจุบันนะราคาไม่เกินแสนแล้วนะครับบางคันอยู่ประมาณสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่นเนี่ยได้สวยๆเลยนะครับแล้วกันซิ่งแนะนำเลยนะถ้าใครมีงบน้อยๆนะครับ แซด เอ็กซ์ เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกแรกๆเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Ford Fiesta Ford Fiesta นะฮะไล่ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบ ต้นๆขึ้นไปเลยนะครับอ่า Ford Fiesta เนี่ยรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยดูเท่ดูดีแบบมากๆเลยนะครับราคาก็ไม่แรงแล้วนะปัจจุบันนะครับต่ำกว่าแสนมีให้เห็นทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาสวยๆหน่อยก็แนะนำว่ามีแสนต้นๆนะครับอ่า Ford Fiesta เนี่ยรูปร่างหน้าตาภายนอกภายในนะครับต้องบอกว่าดีแบบสุดๆเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่ามีคำเตือนนิดหนึ่งทางด้านของ Ford Fiesta ก็จะมีอยู่หลายคันเหมือนกันนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นอ่ะเครื่องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับก็ดูเป็นคันไปแล้วกันนะครับถ้าเครื่องคันไหนไม่ดีกระซิ่งไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับเพราะว่ารถมือสองอายุอานามเยอะประมาณนี้เริ่มจะซ่อมยากแล้วนะครับก็เลือกคันที่เครื่องดีที่สุดนะฮะจะคุ้มค่าแน่นอนสำหรับ Ford Fiesta นี่มาดูรุ่นถัดมานะฮะเป็น Chevrolet Sonic นะครับ Chevrolet Sonic นะครับโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างจะเท่แบบมากๆเลยนะครับแนะนำว่าปีประมาณปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับสำหรับทางด้านของ Chevrolet Sonic Chevrolet Sonic เนี่ยจริงๆแล้วนะครับด้วยอายุอานามเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างจะใหม่เมื่อเปรียบเทียบกันกับรุ่นอื่นๆใน list นี้นะครับ Chevrolet Sonic ถามว่าทำไมราคาเขาถึงลงมาขนาดนี้เพราะว่า Chevrolet ไม่ได้มีผลิตและจัดจำหน่ายในตลาดประเทศไทยเราแล้วนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของราคาเนี่ยร่วงยับเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกันกับปีเปรียบเทียบกันกับคุณภาพของตัวรถนะครับก็ยังถือว่าน่าเล่นน่าใช้อยู่นะครับราคาไม่เกินแสนเนี่ยหาคันพร้อมๆไม่ต้องซ่อมอะไรเลยเนี่ยถือว่าได้รถคุ้มแน่นอนนะครับรถ Chevrolet Sonic เขามีสองตัวถังนะครับก็มีทั้งซีดานที่เป็นสี่ประตูนะครับและก็แฮชแบ็กที่เป็นห้าประตูทีนี้มาดูรุ่นถัดมากันนะครับรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi Mirage Mitsubishi Mirage นะครับตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบสาม ขึ้นไปนะครับนี่เป็น Eco Car แบบแท้ๆเลยนะครับรถขนาดไม่ใหญ่นะครับเครื่องเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาประมาณไม่เกินแสนเริ่มมีให้เห็นทั่วไปแล้วนะครับแต่ว่า Mitsubishi Mirage เขาจะมีอยู่หลายตัวนะครับเป็นปีใหม่ๆหน่อยก็ราคาอาจจะแสนกว่าขึ้นไปนะครับแต่ถ้าใครงบน้อยนะราคาไม่เกินแสนก็เริ่มจะหาได้ทั่วไปแล้วนะครับถือว่าเป็นรถที่กันซิ่งแนะนำรุ่นหนึ่งเลยนะเป็น Eco Car แท้ๆเลยนะครับขับประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยทีนี้มาดูรุ่นถัดมารุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็น Toyota Altis นะครับ Toyota Altis โฉมหน้าหมูนะครับตัวนี้แถมให้นะครับปีประมาณปี สองพันสาม จนถึงประมาณปี สองพันเจ็ด นะครับ Toyota Altis โฉมนี้นะครับต้องบอกว่าหลายท่านอาจจะมองว่าโอ้โหเหมือนแท็กซี่นะครับแต่ถ้าไปเจอคันที่เป็นรถบ้านแท้ๆเนี่ยโอ้โหยังน่าใช้มากๆอยู่นะครับ Toyota Altis โฉมนี้นะครับต้องบอกว่าซ่อมง่ายดูแลง่ายแบบสุดๆเลยนะครับการขับการขี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสูงเลยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าด้วยอายุอานามของเขานะฮะโอ้ค่อนข้างจะเก่าแบบมากๆก็เลยแนะนำนะฮะว่าเพื่อนๆสมาชิกดูคันที่พร้อมที่สุดสวยที่สุดนะครับ แต่ข้อระวังนะฮะก็ระวังไปเจอรถแท็กซี่แล้วกัน แต่ถ้าใครเตรียมใจว่าจะซื้อรถแท็กซี่มาขับอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าราคาถูกมากๆแต่ถ้าให้แนะนำเอารถบ้านสดๆ จริงๆ นิ่งๆ ดีกว่านะครับ ซื้อมาขับสบายแน่นอนสำหรับ Toyota Altis นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรถเก๋งราคาประมาณไม่เกินแสนนะครับ ที่กันซิ่งอยากให้ไปลองขับดูถ้าใครชอบรุ่นไหนฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ